ครั้งหนึ่งประเทศเหล่านี้เคยจนกว่าไทย เคยถูกมองว่าอ่อนแอกว่าเราในทุกด้าน แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่ถึงครึ่งศตวรรษ วันนี้พวกเขากลับใช้ชีวิตสบายกว่าเรา มีรายได้สูงกว่า และกลายเป็นตัวอย่างของการพัฒนาที่โลกต้องหันมามอง จากประเทศที่เคยเริ่มต้นใกล้เคียงกับเรา บางแห่งกลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีระดับโลก บางประเทศมีสวัสดิการดีจนคนอยากย้ายไปอยู่ และบางที่ไทยเคยช่วยเหลือ แต่ตอนนี้เขากลับเติบโตจนช่วยคนอื่นแทน นี่คือ สิบ ประเทศที่เคยจนกว่าไทย แต่วันนี้ประชาชนของพวกเขาอยู่ดีกว่าเรา หนึ่ง มาเลเซีย ถ้าย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ไทยกับมาเลเซียยังเป็นประเทศคู่ขนานที่พัฒนาไล่เลี่ยกัน รายได้ต่อหัวตอนนั้นอยู่ที่ราว หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ พึ่งพาเกษตรและแรงงานเหมือนกันแทบทุกอย่าง คนไทยมองว่ามาเลเป็นประเทศเล็กกว่าเรา ทรัพยากรไม่เยอะ และน่าจะตามหลังไปอีกนาน แต่เวลาผ่านไป สี่สิบ ปีให้หลัง วันนี้มาเลเซียกลับทิ้งไทยไว้ข้างหลังแบบแทบไม่เห็นฝุ่น ด้วยรายได้เฉลี่ยต่อหัวกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบ สอง เท่าของไทยในปัจจุบัน สิ่งที่ทำให้พวกเขาไปไกลกว่ามาก คือการวางรากฐานตั้งแต่ต้นอย่างมีเป้าหมาย รัฐบาลมาเลเซียตั้งใจผลักดันอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ น้ำมันและยานยนต์ พร้อมกับสร้างระบบศึกษาให้รองรับภาคการผลิต แรงงานจึงมีทักษะสูง ค่าแรงไม่ถูกแต่คุ้มค่ากับประสิทธิภาพ ขณะที่ไทยมัวแต่เปลี่ยนนโยบายไปตามรัฐบาล มาเลเซียกลับค่อยๆต่อยอดจากแผนระยะยาวที่ไม่เคยขาดตอน ทุกวันนี้กรุงกัวลาลัมเปอร์เต็มไปด้วยตึกสูงระฟ้า รถไฟฟ้าที่เชื่อมทั่วเมือง และการวางผังเมืองที่มีระบบถนนสะอาด มีเลนจักรยาน ระบบขนส่งไม่แพ้ประเทศพัฒนาแล้ว ส่วนปีนังซึ่งเคยเป็นเมืองท่าริมทะเลเล็ก ตอนนี้กลายเป็นซิลิคอนวัลเลย์แห่งอาเซียน มีโรงงานเซมิคอนดักเตอร์ระดับโลกตั้งอยู่ คนรุ่นใหม่พูดภาษาอังกฤษได้คล่อง และเริ่มกลับบ้านเกิดมาทำงานในภาคเทคโนโลยีมากขึ้นในทุกปีค่าครองชีพของคนมาเลอาจไม่ต่างจากไทย แต่สิ่งที่เหนือกว่าชัดคือสวัสดิการและโอกาส ทั้งระบบภาษีที่โปร่งใส เงินเดือนขั้นต่ำที่สูงกว่า และรัฐสวัสดิการที่ช่วยลดช่องว่างของคนรวยกับจน แม้จะเป็นประเทศมุสลิม แต่ก็เปิดกว้างให้คนต่างศาสนาอยู่ร่วมกันได้ และมีการเมืองที่แม้จะเปลี่ยนผู้นำบ่อย แต่ยังรักษาทิศทางเศรษฐกิจระยะยาวไว้ได้ดีวันนี้คนไทยจำนวนมากเดินทางไปทำงานหรือเรียนต่อที่มาเลเซีย เพราะเชื่อว่าระบบและคุณภาพชีวิตดีกว่าในบ้านเกิด และถ้าคิดให้ลึก มาเลเซียไม่ใช่แค่ประเทศเพื่อนบ้าน แต่คือภาพสะท้อนของสิ่งที่ไทยอาจเป็นได้ ถ้าเราเลือกเส้นทางพัฒนาอย่างมั่นคงตั้งแต่วันนั้น สอง ไต้หวัน ถ้าย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ รายได้ต่อหัวของคนไทยเคยสูงกว่าไต้หวันเล็กน้อย ประเทศเรามีทรัพยากรมีแรงงานมากกว่า และถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งแห่งเอเชีย ขณะที่ไต้หวันในตอนนั้นยังฟื้นจากสงครามกลางเมือง และต้องพึ่งพาการผลิตเสื้อผ้า รองเท้าและของใช้ทั่วไปส่งออกเป็นหลักแต่ในเวลาเพียงไม่ถึง ห้าสิบ ปี ไต้หวันกลับเปลี่ยนตัวเองจากประเทศเกษตรกรรม ไปเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของเทคโนโลยีของโลก รายได้เฉลี่ยต่อหัวในวันนี้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐ มากกว่าไทยหลายเท่าตัว และชื่อของไต้หวันยังถูกพูดถึงในแทบทุกวงการ ตั้งแต่เศรษฐกิจ เทคโนโลยี ไปจนถึงการศึกษาหัวใจของความสำเร็จนี้คือการลงทุนในสมองคน รัฐบาลไต้หวันเริ่มวางแผนสร้างแรงงานเทคโนโลยีตั้งแต่ยุค แปดสิบ โดยร่วมมือกับมหาวิทยาลัยและเอกชน สร้างอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และเซมิคอนดักเตอร์อย่างจริงจัง จนเกิดบริษัทระดับโลกอย่าง ที เอส เอ็ม ซี ที่ปัจจุบันผลิตชิปให้ทาง Apple Nvidia และเกือบทุกแบรนด์สมาร์ทโฟนในโลก แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าตัวเลขคือคุณภาพชีวิตของคนที่นี่แม้เมืองใหญ่อย่างไทเปจะทันสมัย แต่ยังคงอบอุ่นด้วยชุมชนและวัฒนธรรม ผู้คนให้ความสำคัญกับการศึกษาและความซื่อสัตย์ ระบบขนส่งสาธารณะปลอดภัย เมืองสะอาด และมีสวนสาธารณะเกือบทุกเขตให้คนพักผ่อนหลังเลิกงาน หลายคนอาจไม่รู้ว่าความมั่นคงทางจิตใจก็เป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของไต้หวัน พวกเขาให้ความสำคัญกับการทำงานที่พอดี การพักผ่อนและการดูแลครอบครัว ทำให้คนรุ่นใหม่มีสมดุลชีวิตที่ดีกว่าหลายประเทศในเอเชีย วันนี้ไต้หวันไม่ใช่แค่ประเทศที่ร่ำรวยขึ้น แต่เป็นตัวอย่างของประเทศที่เลือกพัฒนาอย่างมีทิศทาง จากการวางแผนระยะยาวที่เริ่มจากคนไม่ใช่แค่ตัวเลขทางเศรษฐกิจ สาม โปแลนด์ ถ้าย้อนกลับไปหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตอนที่ระบบคอมมิวนิสต์ในยุโรปล่มสลาย โปแลนด์เป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในยุโรปตะวันออก รายได้เฉลี่ยต่อหัวในเวลานั้นต่ำกว่าไทยด้วยซ้ำ เศรษฐกิจแทบพังหลังเปลี่ยนผ่านจากระบบศูนย์สู่ตลาดเสรี คนตกงานจำนวนมากและโรงงานใหญ่ๆปิดตัวลง แต่สิ่งที่โปแลนด์ทำได้เหนือความคาดหมายคือการเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นพวกเขาเปิดประเทศ ดึงนักลงทุนจากต่างชาติ เข้าร่วมสหภาพยุโรป และเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นถนน รถไฟฟ้า สนามบิน และระบบพลังงาน ทุกอย่างถูกวางแผนให้ทันยุโรปตะวันตก ในเวลาเพียง ยี่สิบ ปีวันนี้โปแลนด์มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐ ระบบขนส่งและสาธารณสุขได้รับการยกย่องว่าดีที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปตะวันออก ค่าจ้างแรงงานเพิ่มขึ้นกว่า สี่ เท่าตัวภายใน สามสิบ ปี และอัตราความยากจนลดลงต่อเนื่อง กรุงวอร์ซอที่เคยพังยับจากสงคราม กลับมีตึกสูงระฟ้าและเทคโนโลยีทันสมัย กลายเป็นศูนย์กลางของสตาร์ทอัพและบริษัทไอทีระดับภูมิภาค เมืองคาคูฟและวอลอสวอฟกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวชื่อดัง เต็มไปด้วยมหาวิทยาลัยและชีวิตคนรุ่นใหม่ที่คึกคัก สิ่งที่น่าทึ่งคือ จิตวิญญาณของคนโปแลนด์พวกเขาผ่านสงครามมาไม่รู้กี่ครั้ง แต่ยังคงมีความหวังและขยันไม่ยอมแพ้ ทุกคนเชื่อว่าประเทศดีขึ้นได้จริง ถ้าเริ่มจากการลงมือทำ ทุกวันนี้โปแลนด์ถูกมองว่าเป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจของยุโรปตะวันออกที่โตเร็วที่สุดในภูมิภาค และเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในยุโรปที่สามารถเติบโตได้ต่อเนื่องแม้ในช่วงวิกฤตโลก จากประเทศที่เคยจนกว่าไทยเมื่อ สามสิบ ปีก่อน วันนี้โปแลนด์พิสูจน์แล้วว่า ถ้าระบบดี คนดี และไม่หยุดพัฒนา ความเจริญมันไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นเรื่องของทางเลือกที่กล้าทำ สี่ โรมาเนีย หลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โรมาเนียคือหนึ่งในประเทศที่ทรุดหนักที่สุดในยุโรปตะวันออก หลังยุคคอมมิวนิสต์ล่มสลาย เศรษฐกิจทั้งประเทศพังลงในเวลาไม่กี่ปี เงินเฟ้อพุ่งสูง ผู้คนต้องต่อคิวซื้อขนมปัง น้ำมันและอาหารประจำวัน และรายได้เฉลี่ยของคนทั้งประเทศในตอนนั้นยังต่ำกว่าไทยเสียด้วยซ้ำแต่จากจุดที่แทบไม่มีอะไรจะเสีย โรมาเนียค่อยๆฟื้นตัวด้วยความอดทนและความคิดระยะยาว รัฐบาลเริ่มสร้างระบบเศรษฐกิจใหม่ เปิดทางให้เอกชนเติบโต และดึงการลงทุนจากยุโรปตะวันตกอย่างต่อเนื่อง การเข้าร่วมสหภาพยุโรปในปี สองพันเจ็ด คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะทำให้ประเทศนี้เข้าถึงทั้งเงินทุน ความรู้และตลาดแรงงานขนาดใหญ่ ทุกวันนี้โรมาเนียมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวราว สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ เมืองหลวงอย่างบูคาเรสต์กลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีของยุโรปตะวันออก บริษัทไอทีจากเยอรมนีและอเมริกาหลายแห่งตั้งสำนักงานใหญ่ที่นี่ เพราะค่าแรงไม่สูง แต่แรงงานมีฝีมือสูง เมืองใหม่ๆเต็มไปด้วย co-working space คาเฟ่ และสตาร์ทอัพที่ก่อตั้งด้วยคนอายุต่ำกว่า สามสิบ ปี ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดคือ คุณภาพชีวิตของคนรุ่นใหม่ ค่าครองชีพที่สมดุลกับรายได้ ทำให้คนหนุ่มสาวมีบ้านมีรถ และยังมีเวลาใช้ชีวิตจริงๆ ไม่ต้องทำงานเกินเวลาเหมือนประเทศที่แข่งขันสูงเกินไป พวกเขาเดินเล่นในสวนกลางเมืองในวันหยุดเดินทางท่องเที่ยวยุโรปได้อิสระ และมีความมั่นใจว่าชีวิตของตัวเองจะดีขึ้นกว่ารุ่นพ่อแม่แน่นอน โรมาเนียยังคงมีปัญหาบางอย่างเช่น การเมืองที่ซับซ้อน และสมองไหลของแรงงานบางส่วนที่ย้ายไปยุโรปตะวันตก แต่สิ่งหนึ่งที่โรมาเนียทำได้สำเร็จ คือการพิสูจน์ให้เห็นว่าประเทศที่เคยจนกว่าไทยก็สามารถยืนขึ้นได้ด้วยการวางระบบที่ชัดเจนและต่อเนื่อง วันนี้บูคาเรสต์ไม่ได้เป็นแค่เมืองหลวงของโรมาเนีย แต่มันคือสัญลักษณ์ของประเทศที่เริ่มจากศูนย์ แต่กลับยืนอยู่ในแถวหน้าได้ด้วยความพยายามของคนธรรมดา ห้า เกาหลีใต้ ถ้าย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เกาหลีใต้ยังเป็นประเทศยากจน รายได้เฉลี่ยต่อหัวต่ำกว่าไทยด้วยซ้ำ บ้านเมืองเพิ่งผ่านสงคราม รายได้หลักคือเกษตรกรรม และคนหนุ่มสาวจำนวนมากต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศเพื่อส่งเงินกลับบ้าน แต่เพียงไม่กี่สิบปีต่อมา ประเทศที่เคยยากจนกว่ากลับกลายเป็นหนึ่งในผู้นำของโลกในยุคใหม่ เกาหลีใต้สร้างปาฏิหาริย์แม่น้ำฮัน โดยการปฏิรูประบบเศรษฐกิจทั้งประเทศ รัฐบาลลงทุนหนักในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี การศึกษา และสวัสดิการประชาชน พร้อมผลักดันบริษัทเกาหลีเข้าสู่ตลาดโลก บริษัทอย่างซัมซุง ฮุนได และ แอล จี คือผลลัพธ์ของการลงทุนระยะยาวกว่า สี่สิบ ปี ที่เริ่มจากการผลิตชิ้นส่วนเล็กๆ จนกลายเป็นผู้นำในทุกวงการ ทั้งโทรทัศน์ รถยนต์ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ จนวันนี้สินค้าจากเกาหลีอยู่แทบทุกบ้านบนโลก ปัจจุบันรายได้เฉลี่ยต่อหัวของเกาหลีใต้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐ เมืองใหญ่อย่างโซลมีรายได้เฉลี่ยสูงกว่าไทย สี่ เท่า และยังเป็นเมืองที่คุณภาพชีวิตดีที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย มีระบบขนส่งสาธารณะล้ำสมัย สวัสดิการรัฐเข้าถึง และการศึกษาที่แข็งแรงจนเป็นต้นแบบให้หลายประเทศ แต่สิ่งที่ทำให้เกาหลีใต้พิเศษไม่ใช่แค่เศรษฐกิจ คือวัฒนธรรมที่กลายเป็นพลังส่งออกใหม่ของชาติ จากซีรีส์เคดราม่า เคป๊อป ไปจนถึงอาหารและแฟชั่น เกาหลีใต้ใช้อิทธิพลทางวัฒนธรรมเป็นเครื่องมือสร้างภาพลักษณ์ของประเทศ และเพิ่มรายได้มหาศาลจากการท่องเที่ยวและสื่อบันเทิง แม้วันนี้เกาหลีใต้จะเผชิญปัญหาความเครียดและการแข่งขันสูง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่า ประเทศที่เคยส่งแรงงานออกนอก กลับกลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของโลกทั้งด้านเทคโนโลยี ศิลปะวัฒนธรรมและนวัตกรรม จากจุดที่เคยจนกว่าไทยเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน วันนี้เกาหลีใต้คือหนึ่งในตัวอย่างชัดที่สุดของคำว่า ประเทศไม่ได้รวยเพราะโชคดี แต่เพราะไม่ยอมอยู่ที่เดิม หก ลิทัวเนีย หากย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลิทัวเนียเพิ่งหลุดพ้นจากการปกครองของสหภาพโซเวียต เศรษฐกิจล่มทั้งระบบ เงินเฟ้อพุ่งสูง โรงงานปิด ผู้คนตกงานเป็นจำนวนมาก และรายได้เฉลี่ยของประเทศในเวลานั้นยังต่ำกว่าไทยเสียด้วยซ้ำ แต่เพียง สาม ทศวรรษถัดมา ประเทศเล็กๆที่ประชากรไม่ถึง สาม ล้านคนแห่งนี้ กลับพลิกฟื้นขึ้นมาได้อย่างน่าทึ่งวันนี้ลิทัวเนียมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวอยู่ที่ราว สองหมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐ สูงกว่าไทยหลายเท่า และยังติดอันดับประเทศที่มีคุณภาพชีวิตดีที่สุดในยุโรปตะวันออก เมืองหลวงของประเทศมีระบบคมนาคมสะอาด ปลอดภัย และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ เมืองเล็กๆของที่นี่มีความสงบแต่ทันสมัย ถนนหนทางสะอาดเรียบร้อย ระบบขนส่งตรงเวลา และที่สำคัญคือ คนส่วนใหญ่มีเงินออม ซึ่งสะท้อนว่าคุณภาพชีวิตของพวกเขาดีขึ้นจริง ไม่ใช่แค่ดีในสถิติ ลิทัวเนียวางรากฐานด้วยระบบสวัสดิการแบบสแกนดิเนเวีย ประชาชนมีสิทธิ์ลาคลอดยาวนานถึง หนึ่ง ปี ได้รับเงินเดือนระหว่างลาจริง และรัฐยังดูแลด้านสุขภาพ การศึกษา และที่อยู่อาศัยในระดับที่ประเทศใหญ่ๆยังต้องอิจฉา จุดเปลี่ยนสำคัญของลิทัวเนียคือ การเปิดรับเทคโนโลยีและการศึกษาภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กเด็กส่วนใหญ่พูดได้ สองถึงสาม ภาษา ทำให้แรงงานของประเทศนี้กลายเป็นที่ต้องการในตลาดยุโรป การลงทุนจากต่างชาติเพิ่มขึ้น และประเทศเล็กๆนี้กลายเป็นศูนย์กลางสตาร์ทอัพและฟินเทคที่เติบโตเร็วที่สุดในภูมิภาค ทุกวันนี้ลิทัวเนียยังถูกเรียกว่าประเทศสแกนดิเนเวียนอกแผนที่ เพราะแม้ขนาดจะเล็ก แต่ระบบรัฐสวัสดิการกลับดีจนประชาชนส่วนใหญ่มีความสุขกับชีวิตในแบบที่เรียบง่ายและมั่นคงนี่คืออีกหนึ่งประเทศที่เคยจนกว่าไทยในอดีต แต่โดยการวางระบบที่โปร่งใส การศึกษาเข้มแข็ง และความเชื่อว่าคุณภาพชีวิตสำคัญกว่าตัวเลข จี ดี พี ลิทัวเนียจึงพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ขนาดของประเทศไม่สำคัญเท่าคุณภาพของระบบที่ดูแลคนในชาติ เจ็ด จีน หากย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รายได้เฉลี่ยต่อหัวของจีนมีเพียงหนึ่งในสี่ของไทย ประเทศยังเต็มไปด้วยแรงงานราคาถูก ระบบเศรษฐกิจที่พึ่งเกษตรกรรม และหลายเมืองยังไม่มีถนนลาดยางด้วยซ้ำ แต่เพียงสามทศวรรษหลังจากนั้น จีนกลายเป็นประเทศที่เปลี่ยนเร็วที่สุดในโลกยุคใหม่ วันนี้จีนมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐ แต่เมืองใหญ่หลายแห่งอย่างเซินเจิ้น เซี่ยงไฮ้ ปักกิ่ง หรือกวางโจว มีรายได้เฉลี่ยสูงกว่าไทยหลายเท่าตัว และมีระบบโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยจนหลายประเทศยังต้องตาม เซินเจิ้นเคยเป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆริมทะเล แต่ปัจจุบันกลายเป็นซิลิคอนวัลเลย์แห่งเอเชีย เมืองนี้คือฐานผลิตของบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกอย่าง หัวเว่ย ดี เจ ไอ และ บี วาย ดี ที่ส่งออกสินค้าไปทั่วโลก ขณะที่เซี่ยงไฮ้กลายเป็นเมืองศูนย์กลางการเงินที่ค่าครองชีพพอๆกับโตเกียวและโซลสิ่งที่น่าทึ่งคือการพัฒนาแบบกระจาย รัฐบาลจีนไม่ได้ทุ่มเฉพาะเมืองหลวง แต่ผลักดันเมืองระดับรองให้เติบโตไปพร้อมกัน ทำให้ประเทศมีเมืองเศรษฐกิจใหม่ๆเพิ่มขึ้นกว่า ห้าสิบ เมืองในเวลาไม่ถึง สามสิบ ปีเท่านั้น จากเมืองอุตสาหกรรมกลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีและการค้าระดับโลก แม้จีนจะยังคงมีช่องว่างรายได้ระหว่างเมืองกับชนบท แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือเศรษฐกิจโดยรวมแซงไทยไปไกลเกินฝุ่นระบบรถไฟความเร็วสูงที่ครอบคลุมกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ เมืองใหญ่ที่ใช้ระบบจ่ายเงินแบบไร้เงินสดเต็มรูปแบบ และการลงทุนในเทคโนโลยีสีเขียวขนาดมหึมา ทำให้จีนก้าวจากประเทศกำลังพัฒนา สู่ประเทศที่กำลังเขียนนิยามใหม่ของอุตสาหกรรมโลก จากจุดที่เคยจนกว่าไทย วันนี้จีนคือหนึ่งในตัวอย่างชัดที่สุดว่า เมื่อประเทศวางแผนระยะยาวอย่างต่อเนื่อง แม้เริ่มช้ากว่าคนอื่นก็สามารถแซงได้เสมอ แปด คาซัคสถาน หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คาซัคสถานคือหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในภูมิภาคเอเชียกลาง รายได้เฉลี่ยต่อหัวขณะนั้นเพียงพันกว่าดอลลาร์เท่านั้น สังคมยังอยู่ในช่วงสับสนทางการเมืองและเศรษฐกิจ โรงงานหลายแห่งปิดตัว คนตกงานนับล้าน และแทบไม่มีใครเชื่อว่าประเทศนี้จะลุกขึ้นได้เร็วขนาดนี้แต่สามทศวรรษต่อมา คาซัคสถานกลับกลายเป็นดาวรุ่งแห่งเอเชียกลางที่หลายประเทศต้องจับตามอง ปัจจุบัน จี ดี พี ต่อหัวของประเทศ แตะประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐ เมืองใหญ่อย่างอัสตานาและอัลมาตีเต็มไปด้วยตึกระฟ้า ทางด่วนใหม่ และระบบขนส่งทันสมัยที่ออกแบบได้สวยไม่แพ้ยุโรป สิ่งที่ผลักดันให้คาซัคสถานโตอย่างรวดเร็วคือ ทรัพยากรธรรมชาติและการวางแผนระยะยาวของรัฐประเทศนี้มีแหล่งพลังงาน น้ำมันและยูเรเนียมขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก รัฐบาลใช้รายได้จากทรัพยากรเหล่านี้มาลงทุนในระดับโลจิสติก โครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อเปลี่ยนจากประเทศพึ่งพาน้ำมัน ไปสู่ศูนย์กลางพลังงานและการขนส่งระหว่างยุโรปกับเอเชีย เมืองหลวงใหม่อย่างอัสตานาถูกสร้างขึ้นกลางทุ่งหญ้าโล่ง กลายเป็นเมืองที่มีสถาปัตยกรรมล้ำสมัย เต็มไปด้วยสะพานรูปทรงแปลกตา อาคารกระจก และถนนที่สะอาดจนแทบไม่มีขยะให้เห็น เป็นภาพที่คนส่วนใหญ่ไม่คิดว่าจะเจอในประเทศที่เคยจนกว่าไทยมาก่อน อีกสิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือ ระบบบริการภาครัฐของคาซัคสถานถือว่าทันสมัยเกินคาด การยื่นเอกสารของภาครัฐทำได้ผ่านออนไลน์เกือบทั้งหมด และรัฐบาลยังส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงการศึกษาระดับสูงฟรีในหลายสาขา ทำให้คนรุ่นใหม่เริ่มกลับมาสร้างธุรกิจในบ้านเกิด แทนที่จะย้ายไปทำงานยุโรปเหมือนแต่ก่อน แม้คาซัคสถานยังต้องเผชิญความท้าทายด้านการเมืองและเสรีภาพ แต่ในมุมของเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตนั้น ประเทศนี้คือหนึ่งในตัวอย่างชัดเจนของประเทศที่ลุกจากศูนย์และวิ่งได้เต็มสปีด จากวันที่เคยจนกว่าไทยมากๆ วันนี้คาซัคสถานคืออีกหนึ่งคำตอบของคำว่า ประเทศจะไปได้ไกลถ้ากล้าปรับระบบและกล้าเริ่มใหม่จริงๆ เก้า สิงคโปร์ หากย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า วันที่สิงคโปร์ถูกแยกออกจากมาเลเซีย ประเทศนี้แทบไม่มีอะไรเลย ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติ ไม่มีน้ำจืดใช้เอง และยังถูกมองว่าอยู่ไม่ได้แน่ เพราะขนาดเล็กพอๆกับเกาะภูเก็ตของไทยเท่านั้น รายได้เฉลี่ยต่อหัวในเวลานั้นต่ำกว่าไทยหลายเท่าตัว แต่ภายในเวลาเพียงไม่กี่สิบปี สิงคโปร์กลับกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ปัจจุบัน จี ดี พี ต่อหัวที่นี่สูงถึง เก้าหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐ สูงที่สุดในเอเชีย และมากกว่าไทย สิบ กว่าเท่า เมืองหลวงเพียงแห่งเดียวของประเทศนี้ เต็มไปด้วยตึกระฟ้า ถนนสะอาดไร้ขยะ และระบบขนส่งสาธารณะที่ตรงเวลาในระดับนาที รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ของสิงคโปร์ครอบคลุมแทบทุกพื้นที่ คนส่วนใหญ่ไม่จำเป็นต้องมีรถยนต์ส่วนตัว แต่ยังเดินทางได้สะดวกและปลอดภัยในทุกเวลา หัวใจสำคัญของความสำเร็จคือ การบริหารจัดการและระบบกฎหมายที่เข้มแข็งอย่างที่สุด รัฐบาลสิงคโปร์ให้ความสำคัญกับคนมากกว่าทรัพยากร พวกเขาสร้างระบบการศึกษาที่เน้นวินัย ภาษาและเทคโนโลยี ทำให้คนรุ่นใหม่พูดได้ สองถึงสาม ภาษา และพร้อมทำงานระดับสากลตั้งแต่จบมหาวิทยาลัย ประเทศนี้ยังมีระบบข้าราชการที่โปร่งใสและมีประสิทธิภาพมากที่สุดในเอเชีย เจ้าหน้าที่รัฐได้รับเงินเดือนตามผลงาน ไม่มีระบบเส้นสาย และทุกโครงการลงทุนมีเป้าหมายชัดว่าต้องสร้างผลตอบแทนให้ประเทศในระยะยาว แม้ค่าครองชีพของสิงคโปร์จะสูง แต่รัฐบาลชดเชยด้วยสวัสดิการคุณภาพ เช่น บ้าน เอช ดี บี ราคาประหยัด ระบบสาธารณสุขที่ครอบคลุม และพื้นที่สีเขียวทั่วเมืองจนได้รับฉายาว่า Garden City หรือเมืองในสวน วันนี้สิงคโปร์ไม่ได้เป็นแค่ประเทศเล็กที่รวย แต่คือศูนย์กลางของโลกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทางด้านการเงิน การศึกษาและเทคโนโลยีระดับโลกจากวันนั้นที่เคยจนกว่าไทยหลายเท่า สิงคโปร์พิสูจน์แล้วว่าประเทศไม่มีทรัพยากร แต่ถ้ามีระเบียบและวิสัยทัศน์ ก็สามารถสร้างทุกอย่างขึ้นมาได้ด้วยมือของคนของตัวเอง สิบ เอสโตเนีย ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หลังแยกตัวออกจากสหภาพโซเวียต เอสโตเนียยังเป็นประเทศเล็กยากจนที่เต็มไปด้วยซากสงครามและระบบราชการยุคเก่า รายได้เฉลี่ยต่อหัวตอนนั้นยังต่ำกว่าไทย ความเหลื่อมล้ำสูง และแทบไม่มีอุตสาหกรรมของตัวเอง แต่เพียง สามสิบ ปีให้หลัง ประเทศที่มีประชากรไม่ถึง สอง ล้านคนแห่งนี้ กลับกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ดิจิทัลที่สุดของโลก วันนี้ จี ดี พี ต่อหัวของเอสโตเนียสูงถึงประมาณ สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐ และได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศ e-government อันดับหนึ่งของโลก เพราะเกือบทุกอย่างในชีวิตประจำวันอยู่บนระบบออนไลน์ ประชาชนเอสโตเนียสามารถทำธุรกรรมกับภาครัฐได้ทุกอย่างผ่านอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่ยื่นภาษี สมัครเรียน เปิดบริษัท ไปจนถึงเลือกตั้ง ไม่มีเอกสาร ไม่มีคิว ไม่มีเจ้าหน้าที่ตะโกนเรียกชื่อ ทุกอย่างเชื่อมอยู่ในระบบเดียวที่ปลอดภัยและโปร่งใส แม้เป็นประเทศขนาดเล็ก แต่เอสโตเนียกลับเป็นแหล่งกำเนิดของบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกเช่น โบล รวมถึงสตาร์ทอัพอีกหลายร้อยแห่งที่ขยายสู่ยุโรปและสหรัฐ เด็กๆในโรงเรียนเริ่มเรียนเขียนโปรแกรมตั้งแต่ระดับประถม เพราะประเทศนี้เชื่อว่าทักษะดิจิทัลคือกำลังหลักของอนาคต สิ่งที่ทำให้เอสโตเนียต่างจากหลายประเทศคือ พวกเขาไม่ได้รอให้ประเทศใหญ่ช่วย รัฐบาลเลือกที่จะสร้างระบบใหม่ทั้งหมดหลังยุคโซเวียต ตั้งแต่กฎหมาย การศึกษา ไปจนถึงโครงสร้างเศรษฐกิจที่เน้นเทคโนโลยี ทำให้วันนี้ประเทศมีอัตราการคอร์รัปชันต่ำมาก และประชาชนไว้ใจรัฐบาลอย่างแท้จริง เอสโตเนียอาจไม่มีน้ำมัน ไม่มีเหมืองทองคำ หรือพื้นที่เพาะปลูกขนาดใหญ่ แต่สิ่งที่พวกเขามีคือสมองคน และความเชื่อมั่นว่าเทคโนโลยีจะทำให้ประเทศเล็กๆก้าวทันโลกได้จริง จากวันที่เคยจนกว่าไทย วันนี้เอสโตเนียคือเครื่องพิสูจน์ว่าประเทศจะก้าวไกลแค่ไหนไม่ขึ้นอยู่กับขนาดของแผ่นดิน แต่ขึ้นอยู่กับขนาดของความคิดคนในชาติ บางประเทศเริ่มจากศูนย์ บางประเทศเคยพังเพราะสงคราม หรือเคยจนกว่าประเทศไทยหลายเท่า แต่วันนี้กลับยืนอยู่ในจุดที่คนไทยยังมองขึ้นไป เพราะพวกเขาไม่เลือกทางลัด ไม่ใช้โชคช่วย แต่คือการสร้างระบบที่ยั่งยืนด้วยความเชื่อว่า คนธรรมดาก็ทำประเทศให้ดีขึ้นได้ และแม้เราจะยังตามหลังในหลายเรื่อง แต่ก็ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับประเทศที่อยากพัฒนา ถ้าเขาเริ่มจากจุดที่ต่ำกว่าเราได้แล้วทำได้จริง เราก็ทำได้เหมือนกัน ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ